สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทูชั่นขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก คู่ตราด เอฟ ซี เล่นที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดดวลกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุรเดช พระมิมลและผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเริ่มเป็นบุรีรัมย์ชุดสีน้ำเงินบุกจากขวาไปซ้ายฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับ มาดูว่าเกมรุกที่บอกว่ากำลังลงตัวดุดันของตราด อย่างพวกเกมรุกอย่างอาร์ซซอยริโดซันโตสแล้วก็โจทานเฮสพอยาวริโดซันโตสอาดูว่าจังหวะ ทางซ้าย มีช่องแต่ย้อนมามาแถวสองได้ลองทักทายดูว่า ยังโด่งอยู่เยอะแล้วครับก็ยิงของสิโชคพาโส อาคารยุคเปิดเปิดไปทางเสาสองเป็นตัวตั้งมาเป็นสุภชัยตั้งแต่ว่าตั้งไม่อยู่แล้วครับ เคสก็โดนตามประกบแน่นทำให้ ไม่มีจังหวะได้ สะบัดแล้วเคลิส อิสมาตุระเยะเปิดมาเปิดมาได้เสยของมงคลก็ติดเคลิสเติมหมายโดยลังสรรค์ซ้ายซ้ายเต็มข้อติดพรรษาเอาที่บอกเขาทางคันยุคบุรีรัมย์จะสวนหรือไม่จักรพันธ์ จักรพันธ์เห็นแล้วครับไหลที่ว่างให้กับทางเชโปวิดโยกในขวาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ โดยบุรีรัมย์ขึ้นนำโอ้โห
โอ้โหเกมจากกรอบของตราดซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มาจบที่ประตูของบุรีรัมย์ ประตูแรกของดาวยิงเซอร์เบียที่รอมานานเหลือเกินครับ
คือต้องชมบอลทะลุช่องลูกนี้เพราะว่าจ่ายเหนือความคาดหมายในเกมรับของทางตราดไปหมดเลยนะครับโอ้โห
เป็น killer pass ของจักรพันธ์แก้วพรหมเลยนะครับกรอบเป็นโทษของบุรีรัมย์เลยนะครับแล้วโอ้โหซ้ายของจักรพันธ์จ่ายทะลุช่องสวยมากเชฟประวิตรหลอกสถาพรแล้วยิงด้วยขวาเข้าไปครับ
อาจจะเป็นศูนย์หน้าที่ชอบสไตล์แบบนี้นะครับ
อืม
ได้ได้แต่งหาจังหวะยิงไม่ใช่พวกเข้าฮอสนะครับเชฟวินนี่
ครับ โอ้โหเท้าขวาของเขาก็ทำให้บุรีรัมย์ขึ้นนำได้สำเร็จนะครับหลังจากที่เกมค่อนข้างที่จะเบียดกันอยู่ ดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ปีครับนับหนึ่งได้แล้วครับนี่น่าจะเป็นภาพที่แฟนๆบุรีรัมย์อยากที่จะเห็นที่สุดแล้วครับ
มาถึงสุพจน์ เปิดโค้งโค้งไปหาตั้งยิคาโด แล้วลูกนี้ดักมาได้เดินเรื่องบดินแถวสองวิทยามุนวง ไม่เข้ากรอบแล้วครับ
เป็นขวาครับจากฝั่งขวาของสุพจน์ที่โยนเข้ามานะครับ จังหวะโถมตัวเข้ามาอัดของริคาโดซันโตสครับ โอ้เล่นเอา สองเกมรับของทางบุรีรัมย์นี่กระจุยเลย <laughs> ซึ่งผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไร
หาครับ หญิงเลยครับ <laughs> แค่หลอกกินศิวรักษ์ ยังไม่ได้นฤบดินทร์จะสวน จักรพันธ์
โชคนะครับทางตราด
คานยุกโค้งมาทางเสาสองอากิโนโดเสยหลุดออกหลังหรือว่า ไม่ได้เตะแล้วครับหมดเวลาแล้ว
จบครึ่งแรกครับเกมที่สนามกีฬาจังหวัดตราดนะครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บุกมานำได้จากประตูของมาโคเชปวิชนาที ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ปรากฏ ไหลต่อให้สุภชัยทันนะครับ ทันแล้วเปิด <laughs> แต่จะว่าเปิดนี่บอโด่งข้ามมามาเอาเข้าทางของนฤบดินทร์ไหลมาให้ก็วันนี้ถูกโหจักรพันธ์ ไปเตียกินนาโดได้ใหม่ที่สุภชัยกระชอกมาสาพรเคลียร์ได้ครับโอ้ยังยังแค่หนึ่งศูนย์อยู่ บุรีรัมย์ยังไม่ได้ประตูที่สองครับ
โอ้โหเป็นช่วงต้นครึ่งหลังที่ลุยใส่เลยนะครับ
เปิดช่องให้แล้ว บดินทร์ให้คานยุก คืนคืนมานฤบดินทร์เติมแล้วงัดมาลูกนี้จ่อจ่อโอ้โหสุภชัยสุภชัยใจเด็ดยังไม่ได้ครับโอ้โห
อือหือสุภวัฒน์
ดูว่าอืมทำท่าเหมือนจะยิงจะยิงโดยตรงบอลเชิดข้ามคาน แบบไม่ได้ลุ้นละครับ อิดิคันยุก เปิดเปลี่ยนแกนมา นฤบดินทร์เล่นได้ มีเวลาได้บรรจงเรียดมาโอ้โหจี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 คันยุกโยกเลยสายปั่นโอ้โหผิดเหลี่ยมว่าอุตส่าห์หลอกหาช่องเจอโอ้โหปริ้นหลังเท้าแบบเสียของเลยครับ
ว่าผิดเหลี่ยมไปแบบ เสียของจริงๆครับจังหวะให้ของนฤบดินทร์นี่ยืนโล่งอยู่คน
เปิดยาวย้อยมาครับมิคาโดซันโตสเอาลงพื้นให้ให้มาที่สิริโชค สิริโชคไหลไหลรังสรรค์วิรุณศรีโอ้โหหนึ่งหนึ่งตีเสมอได้ครับโอ้โห
โอ้โห รังสรรค์ยิงทั้งทีนี่ไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับประตูที่สองเขาในซีซั่นนี้ประตูแรกที่ยิงได้ก็สวยแบบนี้เหมือนกันครับลูกยิงไกลที่ชลบุรีสเตเดียม และวันนี้ยิงต่อหน้าแฟนบอลที่จังหวัดตราดครับโอ้โห คือยิงศิวรักษ์ต้องยิงแบบนี้ครับจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ริคาโดซันโตสให้มาที่ สิทธิโอปาโสแล้ว จังหวะเข้าบอลของ ฝั่งบุรีรัมย์ไปกักกันเองด้วยนะครับอินเกรโซที่ตามมาแล้ว มีอภิวัตรง่วนลำหินอีกคนหนึ่งที่กลายว่าไม่มีใครเข้าเลยครับ ให้รังสรรค์ได้กดแบบนี้ก็เสร็จนี่ครับโอ้โหปัดได้ด้วยนะครับศิวรักษ์แต่ปัดไม่ออกครับ บอลมันพุ่งแรงแล้วก็เช็ดคานเข้าไปเลย
บุรีรัมย์มาใหม่โดยจักรพันธ์ ให้กรกฎแล้วครับคันยุขออยู่กรกฎเห็นถึงฟาดตรงนี้มาทางของเชเชโปวิส <laughs> หักข้อเยอะไป ยังยังขึ้นนำอีกครั้งไม่ได้ครับ
แต่นี่ไม่ได้ส่งนะฮะ <laughs> ฝั่งของทางกิติคันยุกกะจะฟาดเลยครับ มาเข้าทางเชปวิทพอดี วันนี้ ยัง ไม่สามารถใช้งาน
จักรพันธ์เจออากินาโดข้างในรอจักรพันธ์เล่นจี้ใส่ให้เขาเปิด ยังไม่เปิดเปิดมาเที่ยวนี้มาให้เชโปวิชโอ้โหเชโปวิชโอ้โห ยังยังขึ้นนำอีกครั้งไม่ได้ครับ
โอ้
จักรพันธ์บอกว่าโอ้โหทำทุกอย่างแล้ว
ไม่รู้จะป้อนยังไงแล้วครับจักรพันธ์หลอกเกมรับของตราดหลงไปหมดแล้วแล้วต้องชมจักรพันธ์ที่หลอกอากินาโดจนหลงแล้วจ่อๆคนเดียวครับอือหือ นี่ครับไม่แปรด้วยนะครับเหมือนจะพยายามยิงด้วยหลังเท้าครับโอ้โห
จักรพันธ์ให้คันยุกขึ้นมา ซ้ายตัวซ้ายเป็นอิเกโซไหลไหลโดนดักออกมาจักรพันธ์เก็บได้อ่ะครับจักรพันธ์ลุยลุยแล้วง้างนี่ไปฉลับ โอ้ได้ลูกฟาว ได้ลูกฟาวก่อนจะมายิงของทางจักรพันธ์
โอ้โหนี่ครับโอ้โหวี
นี่ครับโอ้โห
อาร์ ฝั่งจอทางซ้ายนี่ชัดมากเลยครับ
ครับ
ไม่ไม่ต้องขยายให้แตกเหมือนเคสปาบินโยนะ <laughs>
<laughs>
โอ้โห
ไปจ้องอยู่ตั้งนานที่เข้าได้ตั้งนานแล้วนะครับของเทสเนี่ยถ้าจะเข้าอย่างนี้
อืม ใช่ครับ
อาเชโปวิช ดวงกับสุภวัฒน์ ทำได้ยิงได้เฉียบขาดนะครับ สองหนึ่ง แล้วเขาก็มีลุ้นแฮตทริกด้วยครับ มาโคเชโปวิช
อืม
ยิงดีครับจุดโทษยิงดีว่านิ่งมาก
ไปถูกทางแต่ว่ายิงแรงแล้วก็มุมค่อนข้างดีนะครับสุภวัฒน์ก็หมดสิทธิ์เลยครับ ก็น่าจะเป็น ความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นของเจ้าตัวด้วยนะครับ
สถาพรจะเปิดแล้วครับลูกฟรีคิก <laughs> ทำมาก็เลยงงเหมือนกันบอลโด่งมาโด่งมาจังหวะนี้มีการเบียดกันแล้ว มาดูผู้ตัดสินจะว่าอย่างไร ต้องดูว่าจะมี จะมีอะไรจาก ห้อง วี อาร์ หรือไม่ฝั่งของตราดเนี่ย ยังร้องอยู่นะครับกลายเป็นว่าใช้มือไปดันใส่หลังของริคาโดซานโตสขึ้นอยู่ผู้ตัดสินจะวินิจฉัยว่าอย่างไรครับ <laughs> ใช้เวลาในการพิจารณาอยู่พอสมควรนะครับ อาจารย์วิวัฒน์จำปาอ่อน เอาละครับ <laughs> ทีนี้ก็มาลุ้นว่า ดูแล้ววาดภาพแล้วจะชี้อย่างไรวาดแล้ว ชี้เป็นจุดโทษ <laughs> เอาละครับ ตราดมีโอกาสลุ้นกลับคืนสู่เกมก็ลุ้นต่ออีกหนึ่งว่ามือสังหารจะเป็นใครต้องดวงกับศิวรักษ์ล่ะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ ดูว่าดวงกับศิวรักษ์เทศสูงเนินโอ้โหหลอกนิ่มๆเลยครับหลอกนิ่มๆสองสองตีเสมอได้ของตราด เหลืออีกห้านาที
อือหือ
บุรีรัมย์นำสองครั้งสองคราก็โดนไล่ตามทันครับ
โอ้ยิงลูกนี้ เด็ดขาดแล้วก็เยือกเย็นมากนะครับริคาร์โดซันโตส โอ้โหกรกฎ เขาเคยทำให้ทีมเสียจุดโทษมาแล้วในเกมกับสุพรรณบุรีนะครับแต่เกมนั้นเนี่ยไม่เสียประตู อ้าว อ้าว
อ่า
<laughs> แหม เดี๋ยวต้องดูครับ
ดูว่ามีคนเข้าไปข้างใน
ใช่ครับถ้าอย่างนี้นี่
ฝั่งยิงเข้าไปข้างในก่อนนะครับถ้าอย่างนี้ว่าเป็นใครเป็นเป็นเป็นโอ้โห
ครับ โอ้โห
สามสี่คน เป็นเฮสคนนำเลยครับแข็งแกร่งแล้วก็ใจหินมากกว่ากันโอ้โหมุมเดิมแล้วติวรักเองก็มุมเดิมเหมือนกัน ยังได้อยู่ครับ <laughs> ต้องรู้ใครเข้ามาแล้วล่ะตอนนี้
โจนาธานเฮสนี่สบตาผู้ตัดสินก่อนเลยฮะ <laughs> โอ้แน่นอนจริงครับ
ครับ
ริคาร์โดซันโตส ถือว่าประตูที่สามของเขามาจนได้นะครับ
ครับ
ในฤดูกาลนี้แล้วก็ประตูสำคัญด้วย
ตอนไหลมาคันยุกพิงแล้วพลิกอ่าโดนสถาพรไปเหนียว
อืม
สถาพร
อืม เดี๋ยวต้องดูว่าให้ใครนะครับ
ถ้าสถาพรก็เหลืองที่สองนะครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละครับเหลืองแดงโอ้โหสถาพร
อือหือ
โอ้เป็นเหลืองแดงครับตัวเองแล้วนะครับ
นี่ครับดูจังหวะของถาพรก็มีหนึ่งมีเหนียวจริงครับ และเป็นจังหวะที่คันยุคพลิกไปได้แล้ว
แล้วก็จบเกมเลยครับโอ้โหคู่นี้เชียร์กันไม่ลงทำไมกาม่ายังล้างตาชาวยงยังไม่ได้นะครับ
จบด้วยการเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับเชปวิทครับยิงสองประตูซึ่งก็เป็นการนำ หนึ่งศูนย์ และ สองหนึ่ง นะครับแต่ว่ารังสรรค์วิรุณศรีแล้วก็ริคาร์โดซันโตสครับยิงให้ตราดตามได้ทั้งสองรอบจบเกมแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนตราดได้แต้มแรกในบ้านเรียบร้อยนะครับส่วนบุรีรัมย์ก็ได้แค่คะแนนเดียวในเกมนี้ครับ